ที่นี่คือมุมไบอรังกบัตที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สัมผัสมรดกโลกสุดอลังการ อรังกบัตสวยมาก ความภารตะสุดเก๋ คาเฟ่ชิคๆและมุมถ่ายรูปที่น่าสนใจ ตามไปเที่ยวกันได้ใน เรื่องมันมีอยู่ว่า รวมที่เที่ยวมุมไบอรังกบัต4วัน 5 คืน ทริปนี้นะเราบินกับ ThaiAirways บินตรงสู่อินเดียกับการบินไทย อลังการแดนภารตะ ชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สะดวกสบายพร้อมบริการแบบไทย ตรงเวลาและที่สำคัญคือ full service เสิร์ฟอาหารแถมมีหนังให้ดูและมีเน็ตให้เล่นด้วย เดินทางทั้งหมดประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ถึงอินเดียประมาณ 4 ทุ่มก็ตรงบึ่งเข้าโรงแรมเลยฮะ โรงแรมที่เรานอนที่มุมไบชื่อว่า Residency Hotel ที่เนี่ยจะมาพร้อมกับอาหารเช้า และห้องเนี่ยสะอาดสะดวกสบายมาก มาถึงสถานที่แรกนะครับให้ปักหมุดตามชื่อมาได้เลย ที่เนี่ยจะเป็นอาคารของธนาคารในมุมไบ แล้วความเก๋ของที่นี่ไว้แก มันเป็นจุดแลนด์มาร์คสำหรับการถ่ายพรีเวดดิ้ง แล้วใกล้ๆตรงนั้นจะมีสตาร์บัคอยู่สาขาหนึ่ง จะไปเติมคาเฟอีนหรือแวะไปถ่ายรูปกับตึกเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะ ไปต่อกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คกับมุมไบเกต ที่เนี่ยสถาปัตยกรรมสวยและทุกคนมาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย แล้วใกล้ๆครับจะมีทัชมาฮาลพาเลสก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่คนแวะเข้ามาถ่ายรูปกันด้วย แล้วแมวอินเดียเขาหน้าตาดี แล้วถ้าใครอยากเป็นดาราให้มาอินเดีย คุณจะโดนขอถ่ายรูปแบบไม่ยั้ง หลังจากนั้นให้นั่งเรือตรงมุมไบเกตข้ามฝั่งไปยังเอเลเฟนตาเคฟที่เนี่ยคือมรดกโลก แล้วต้องมาเห็นกับตากับรูปแกะสลักของพระศิวะ สวยงามมากจริงๆ ส่วนพี่คนนี้คือฟินกับยาดมของดีของไทยที่เราให้ไป กลับขึ้นฝั่งนะครับแวะไปกันที่โรงแรมอโบสบอมเบย์ขึ้นมาที่ชั้น2ไปแกจะมีคาเฟ่เก๋ๆชื่อว่าซับโกมินิหลังจากนั้นนะไปชมพระอาทิตย์ตกกันที่มารีนไดรฟ์บรรยากาศดีแถมที่เนี่ย popular มากๆในมุมไบตื่นเช้าอีกวันครับไปถ่ายรูปชิคๆกันที่ชตาประจีชิวาตีเทอร์มินอลที่เนี่ยเป็นสถานีรถไฟหลักของมุมไบและยังเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยสถาปัตยกรรมของที่นี่ครับจะเป็นโกธิกผสมกับอินเดียใครที่ชอบถ่ายรูปแนว street เก๋ๆนะมาที่เนี่ยเพลินเลย ไปต่อกันที่แลนด์มาร์คเปิดใหม่ครับมาลาบาฮิลฟอเรสต์เทลนี่คือเส้นทางป่าชมธรรมชาติและเห็นวิวทะเลด้วยนะ และใครที่ชอบพิพิธภัณฑ์นะตามมาที่นี่กันเลย ที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะและโบราณวัตถุที่สำคัญที่สุดของมุมไบ เสร็จแล้วไปต่อกับคาเฟ่เก๋ๆครับที่นี่อาราคูคอฟฟี่เมนูอาหารของที่นี่ครับบอกได้คำเดียวเลยว่าเลิศนั่งเครื่องไปเที่ยวอรังกาบัตที่พักของเราเนี่ยมีชื่อว่า Lemon Tree Hotel ส่วนตัวแนะนำให้เหมารถเที่ยวเพราะแต่ละสถานที่เนี่ยอยู่ไกลกัน เริ่มต้นที่แรกของอรังกบัตกับเอโรราเคลฟไฮไลท์ของที่นี่คือวัดไกรลาสวัดที่ถูกสลักด้วยหินทั้งลูก เป็นมรดกโลกของยูเนสโก และยังมีถ้ำที่เปิดให้เดินอีก 34 ถ้ำ Next Station ไปกันที่ดาราตบัตฟอร์ตที่เนี่ยคือป้อมปราการอยู่บนยอดเขาหินสูงราว 200 เมตร และเข้ามาที่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก location สุดท้ายกับแรงบันดาลใจจากทัชมาฮาลที่เนี่ยมีชื่อว่าบีบีกามักบาราเป็นสุสานของสุภาพสตรี ถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าชายอาซัมซาเพื่ออุทิศให้กับพระมารดา หลังจากนั้นบินกลับมาที่มุมไบเช้าวันถัดไปให้ไปเที่ยวกันที่จูฮูบีชนี่คือชายทะเลที่ popular มากๆในมุมไบแล้วใกล้ๆจะมี food stall on จูฮูซาวปตีจุดรวมของสตรีทฟู้ดอินเดียชื่อดัง อาหารที่เนี่ยจะเป็นมังสวิรัติซะส่วนใหญ่ แถมคนที่เนี่ย nice มากๆ มุมไบครั้งแรกเป็นอะไรที่ประทับใจมาก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าผู้คน และอย่าลืมบินตรงสู่อินเดียกับการบินไทย บริการสุดประทับใจทั้งไปและกลับเลย